เออ ขอโทษนะหลิวเสี่ยวโม่ที่ฉันไม่สามารถเอาชนะซอมบี้กลายพันธุ์ตัวนั้นได้นะ ถ้านายจะยกเลิกสัญญาระหว่างเรา ฉันก็พร้อมที่จะยอมรับนะ อ่า รับนี่ไปสิ นี่ นี่คือหนังสือยกเลิกข้อตกลงการร่วมมือของเรางั้นเหรอ แต่ว่านะ พวกเรายังไม่ได้เซ็นสัญญาว่าจ้างกันเลยนี่นะ เอ๋พี่หยุนนี่นี่มันสัญญาว่าจ้างนี่นะ แถมยังเป็นสัญญาว่าจ้างยาวนานถึงสิบปีด้วยนะ โห ค่าตอบแทนก็สูง ได้กินเนื้อเดือนละครั้งเชียวนะ เออ ค่าตอบแทนนี่สูงกว่ากองทัพลั่วเยี่ยเลยนะเนี่ย เอ๋หลิวเสี่ยวโม่ทำไมนายถึง ก็พวกเธอคู่ควรกับสัญญาฉบับนี้ยังไงล่ะ เสี่ยวเอ๋อพาคนออกไปเดินสำรวจเมืองให้ละเอียดหน่อยนะ อย่าให้มีพวกซอมบี้หลงเหลือแม้แต่ตัวเดียว ส่วนคนที่เหลือออกไปสำรวจนอกเมืองและคอยดูการเคลื่อนไหว ถ้ามีอะไรแปลกๆก็รีบมารายงานฉันทันที ค่ะพี่หยุนพวกเราไปกันเถอะ หัวหน้าตั้งแต่พวกเราข้ามสะพานออกมาจากเมืองลั่วเยี่ยนี่ก็ผ่านมาหลายวันแล้วนะ พวกเราจะไปไหนกันงั้นเหรอ ถ้าเกิดเจอฝูงซอมบี้ขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกแล้วก็ เดี๋ยวเธอก็รู้เอง วันนี้หลังจากกินอาหารเย็นเสร็จ ฉันจะเรียกประชุมคนในทีม และฉันมีเรื่องที่อยากจะพูดกันสักหน่อยนะ นี่นายนะ ให้พวกเราตามนายไปที่ที่ไม่รู้จุดหมายเนี่ยนะ เออ พี่เยี่ยนหยุน ฉันรู้นะว่าเธอน่ะเป็นห่วงความปลอดภัยของทุกๆคนนะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงหรอกนะ เสี่ยวโม่ไม่ใช่คนที่จะทำตามเป้าหมายโดยที่มองข้ามความเป็นความตายของเพื่อนร่วมทีมนะ เฮ้อ ฉันไม่เคยออกจากเมืองลั่วเยี่ยไกลขนาดนี้มาก่อนเลย และตอนนี้พวกเรายังต้องเดินทางกันต่อโดยที่ไม่รู้จุดหมายอีกเนี่ยนะ ยิ่งเดินทางไปข้างหน้าหนทางก็ยิ่งอันตราย หลังจากเดินทางออกจากเมืองนี้ไปแล้วอีกไม่นานก็คงจะถึงเมืองหลานหูที่อยู่ไม่ไกลออกไปจากที่นี่ และเมื่อเผื่อ และเมื่อผ่านเมืองหลานหูไปแล้วก็ก็จะถึงสถาบันวิจัย เพียงแต่ทางผ่านเมืองหลานหูนั้นมีพวกซอมบี้อยู่นับหมื่นตัวและซอมบี้กลายพันธุ์อีกกว่าสิบกว่าตัวที่ขวางทางข้างหน้าอยู่ ก่อนที่จะข้ามกาลเวลามาฉันก็ผ่านตรงนั้นมาได้และก็เล่นเอาฉันนั้นเหนื่อยแทบแย่เลย เฮ้อ และตอนนี้ฉันต้องคิดหาวิธีเอาแล้ว พี่หยุน พี่หยุนแย่แล้ว ฮะ เกิดอะไรขึ้นนั่นเหรอ รีบบอกฉันมา มีฝูงซอมบี้อยู่ไม่ไกลออกไปจากเมืองนี้ และจำนวนมันมีเกือบสองหมื่นกว่าตัว แถมยังมีพวกซอมบี้กลายพันธุ์อีกกว่าสิบกว่าตัวด้วยนะ รีบแจ้งหัวหน้าเร็ว หาว่าไงนะ ฝูงซอมบี้ เดี๋ยวฉันจะรีบไปบอกหลิวเสี่ยวโม่เดี๋ยวนี้นี่แหละ ไม่ต้องบอกฉันได้ยินหมดแล้ว ครั้งที่แล้วที่ฉันไปสถาบันวิจัย ซอมบี้อยู่ไกลออกไปจากเมืองนี้อีกนี่นะ แต่ว่าทำไมครั้งนี้มันใกล้ขึ้นล่ะ แถมจำนวนมันยังมากขึ้นอีก หัวหน้าที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้ว คืนนี้พวกเราย้ายออกไปค้างคืนที่อื่นกันก่อน ถ้าฝูงซอมบี้บุกมากลางคืนนี้แล้วก็ ถึงวันนี้เราจะหนีไป พรุ่งนี้เราก็ยังกลับมาเมืองนี้อยู่ดี เยี่ยนหยุน เธอถามฉันใช่ไหมว่าฉันจะไปที่ไหนนะ หลังจากผ่านฝูงซอมบี้นี้ไปนะ ก็จะถึงแล้วละ หา ผ่านฝูงซอมบี้นี้ไปงั้นเหรอ นี่เหลียวเสี่ยวโม่ นายล้อเล่นกันใช่หรือเปล่า นั่นมันฝูงซอมบี้นับกว่า สองหมื่น กว่าตัวเลยนะ แถมยังมีซอมบี้กลายพันธุ์อีกกว่าสิบกว่าตัวเลยนะ ต่อให้มันเป็นกองทัพแนวหน้าของเมืองลั่วเยี่ยที่ต้องรับมือก็ตามเถอะ มันก็ยังรับมือยากที่จะเอาชนะด้วยกองกำลังขนาดนั้นเลยนะ นี่นายกำลังพาพวกเราไปตายงั้นเหรอ นี่เธอกล้าออกคำสั่งกับฉันงั้นเหรอ เธอเป็นหัวหน้าหรือฉันเป็นหัวหน้ากันแน่ น่ะนาย ถึงนายจะเป็นหัวหน้ากลุ่มก็ตามเถอะ แต่นายน่ะจะพาพวกเราไปตายไม่ได้เด็ดขาด เสี่ยวโม่ใจเย็นๆกันก่อนดีกว่านะ เสี่ยวหยุนน่ะไม่ได้ตั้งใจพูดแบบนั้นกันหน่อย นั่นสิ เสี่ยวโม่ เยี่ยนหยุนก็แค่เป็นห่วง นายน่ะอย่าโมโหเธอไปเลยดีกว่า หัวหน้าพี่เยี่ยนหยุนไม่ได้หมายถึงแบบนั้นนะคะ แต่ฝูงซอมบี้มัน นี่เป็นครั้งสุดท้าย ขืนเธอยังมีครั้งหน้าอีกแล้วก็ฉันจะจับเธอแก้ผ้าแขวนประจานแน่นอน นาย ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ก็บอกมาสิว่าพวกเราจะผ่านฝูงซอมบี้พวกนี้ไปได้ยังไงกัน จะให้พวกเราขับรถฝ่าฝูงซอมบี้นี้ไปก็คงไม่ได้แน่นอน เฮ้อๆ ฉันมีวิธีของฉัน ดัดแปลงรถตามแบบแปลนอันนี้ ซอมบี้พวกนั้นคงทำอะไรเราไม่ได้แน่นอน ดัดแปลงรถตามแบบแปลนนี้งั้นเหรอ เอ๋เอ๋รถสงครามดัดแปลงแบบนี้ได้ด้วยงั้นเหรอ เออ พวกเราเคยดัดแปลงรถมาก่อนนะ แค่มากสุดก็เพิ่มแผงป้องกันและหนามแหลมๆเพื่อสู้กับพวกซอมบี้เท่านั้น แต่ แต่ถ้าเราดัดแปลงรถตามแบบแปลนอันนี้ มันจะสามารถใช้โจมตีซอมบี้ได้งั้นเหรอ โห เสี่ยวโม่นี่นายไปเอาแบบแปลนนี้มาจากไหนงั้นเหรอ มันสุดยอดมากเลยละ เฮ้อ เอาละ พวกเรามีเวลาไม่มากแล้ว เตรียมการกันเลยดีกว่า ชั้นแรกแบบแปลนอันนี้มาจากระบบแน่นอนว่ามันจะต้องสุดยอดมากแน่นอน แบบแปลนนี่มันก็ดีมากเลยนะ และพอกับรถบรรทุกที่บรรทุกของขนาดใหญ่เมื่อเราพบเมื่อไม่กี่วันก่อนได้ แต่หลังจากดัดแปลงเสร็จสิ้นแล้วแล้วก็จะต้องใช้รถคันนี้จู่โจมเพื่อนำหน้างั้นเหรอ คนขับคนนี้ก็จะต้องมีอันตรายมากเช่นกัน ฉันก็จะพูดถึงเรื่องนี้นี่แหละ ฉันต้องการคนขับรถบรรทุกขนาดใหญ่เพื่อเปิดทางให้พวกเรา เฮ้ ขับรถนำหน้าเพื่อเปิดทางงั้นเหรอ งั้นก็หมายความว่าขับผ่านฝูงซอมบี้เข้าไป ถ้าขับไม่ระวังแล้วก็ แล้วติดอยู่ข้างในแล้วก็ ซอมบี้กว่า สองหมื่น กว่าตัวเลยนะ และซอมบี้กลายพันธุ์อีก ถ้าติดอยู่ข้างในแล้วก็หวังมีหวังตายแน่นอน เฮ้อๆ ถึงจะเป็นรถดัดแปลงก็ตามเถอะ แต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นแบบนั้นแล้วก็ ทุกคนเงียบกันให้หมด ใครที่กลัวก็ออกไปจากทีมซะ แม้ว่าเยี่ยนหยุนจะชอบทะเลาะกับฉันก็ตามเถอะ แต่เธอก็เป็นคนแรกที่พร้อมจะลุกขึ้นยืนเมื่อต้องเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆ และเป็นคนที่ใช้ได้เลยนี่นะ
ジャパニーズゴブリン冬白系の高飛び鬼殺しアイヤえーとジャパニーズゴブリン赤青黄色のニズアンドモアハイヒビットシャトルーズグリーンセクシーミディアムバイオレット紫橙桜木鬼ラララ言えるかなトライキャッチヤヤハイテンションジャパニーズゴブリンドラッグハッピーサンバセベレケアイヤえーとジャパニーズゴブリンてか君ら歌えや騒ぎや黒ひげと飛んでシャルウィーなったら人もあやかしも尺に星浮かべ苦しゅうないぞ苦しゅうないぞブレイクアウトでブレイク。